ลุงบอกว่าน่าจะออกตั้งนานแล้ว สวัสดีจ้าอยู่กับสมรชาแนลนะคะ คุณลุงก็ออกมาแล้วนะคะ ให้จ่าเอฟลงแทนนะคะ
อ่ะนะฮะเรานำห้าหนึ่งนะฮะ เออ
ลุงก็เคลียร์ขอบ
เออ เจ็ดหนึ่งเรานำนะ
อ้าวลุง
เขาเขาเกรงไง
อิ๊ว
ล้มมวยเปล่าล้มมวยเปล่า
อ้าวระวังระวัง
กลายเป็นโค้ชเฉยเลย ลุง ลุงกลายเป็นโค้ชตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย
อ้าวไปแล้วออกข้างนอกเลย
สิบสี่สี่
ทีมลุงจะแพ้แล้ว
เอ้ย สวยสวยเฮ้ย เอ๊ เอ๊
เอาใจเอาไว้เอาใจเอาไว้ ตามหนึ่งตามหนึ่ง
อ้าวลุงลงแล้วนะคะ
ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว
ลุงลงแล้ว สามเท่า
เฮ้ย
ลุงจับกบแล้วลุงน่ะ ลุงเอ้า
สี่เท่านะครับ
สี่เท่าแล้วแป๊บเดียวนะคะอีกสี่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เอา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 ลุง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอาโอ้ย
แดนบอกเจ๊แดนบอก
ใช่มันเซตสามเซตต้องเปลี่ยน ฮะ
เปลี่ยนตัว
เออ
ทางนั้นก็เสิร์ฟไม่ข้ามอีก
เออ
ไม่น่าเข้าไปเตะเลย
เออ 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 โอ้ลุ้นระทึกเลยนะฮะแปดเท่านะฮะตอนนี้นะครับ โอ
อ้าวใครจะช้นะเซตที่สามแล้วนะคะ
เอ๊
เจ็ดสาม
เก้าแปดโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เก้าแปดแล้ว ใครจะชนะเก้าแปดแล้ว
เฮ้ย เอ๊
โอ้ชิวๆเลยเนี่ยมาข้างนี้ชิวๆเลยนะ ตั้งแต่ลุงออก
เอ๊
เออ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดแปด
เร็วใครจะชนะ
แทบไม่ต้องเหนื่อยเลยแทบไม่ต้องเหนื่อย
เอ๊
เย่เรานำเรานำ ลุงมาไหม
เฮ้ย สวยเอ้ยเอ้ยเสียดาย
อ้าว
ชาวบ้านเชียร์ให้ลุงบ้านเชียร์ให้ลุงลงมีความหมายว่ายังไง
เอ้า เออ เอานะฮะมาลุ้นกันต่อนะฮะลุงพลลงสนามแล้ว
อะไรเนี่ย
ลุงลงแล้วนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม ป้าว่าไง
ลงปั๊บเสียปั๊บ เลยลุง เฮ้ย
นู่นนะฮะกองเชียร์นะฮะ กองเชียร์ชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ๊
<laughs>
ยังไม่รู้ตัวว่าชนะเหรอ อ้าวนักกีฬาบางคนยังงงอยู่ว่าชนะแล้วเหรอนะครับ โอ้
ชนะแล้วนะคะ
ยอดสุดยอด
ลุงชนะ เอ๊ลุงชนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปชนะแล้ว
ชนะแล้วนะชนะแล้วช่วย ปีหน้าทีมเลยทีมเนี้ย ปีหน้าทีมเลย ทำประแข่งคัพครั้งที่สอง
เออ
เรา
เราต้องเอาอย่าเอาทีมเก่งนะเราต้องเน้นหานะ
นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ วี ไอ พี นะครับเป็นทีม ทีมอะไรชนะ ทีมลุงพลป้าแตนชนะนะครับผม
ทีมลุงพลป้าแตนชนะ
เอาชนะไปนะครับ นะครับในทีม วี ไอ พี นะครับไปขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปถ่ายรูปกับทีมลุงพลป้าแตนนะครับคุณลุงพลครับผม นะครับ
ชนะแล้วนะคะ ลุงชนะนะคะ เอฟ ซี
เอาอัดฉีดถ่ายด้วยนะครับเราได้อัดฉีด คุณคุณอาทิตย์สวรสนะครับอัดฉีดไปอีกสามร้อยนะครับแล้วก็ป้าแตนอัดฉีดไปอีกนะครับเนี่ยผู้ใหญ่รับผู้ใหญ่รับผู้ใหญ่รับอัดฉีดรับเงินส่วนนี้จาก ให้ลุงพลให้ลุงพลให้อ่า
ทีมลุงชนะนะคะ เอฟ ซี ชนะแล้วนะคะ
จาก เอฟ ซี ของลุงพลนะครับ ป้าแตนนะครับในคู่ วี ไอ พี นะครับเราก็จะนำเงินส่วนนี้ไปร่วมสมทบของงานบุญกฐินของพวกเรานะครับ นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี จากของลุงพลทั่ว ทั่วโลกทั่วโลกนะครับขอบคุณมากนะครับ อ่านะครับ อ่า โอกาสหน้าได้ ได้จะดูกันอีกแน่นอนนะครับคู่ วี ไอ พี นะครับ ทำบุญเลยครับทำบุญทั้งหมดเลยครับลุงครับทำบุญทั้งหมดเลยครับ
อ๋อทำบุญหมดเลยนะฮะ
ทำบุญหมดเลยทีลาชนะก็ให้ให้หมดเลยนะคะ
นะครับ อ่า สมกับงานวันนี้เรานะครับเป้าหมายของงานวันนี้เราก็คือการกุศลนะครับ
อ๋อสุดยอดสุดยอดฮะคุณผู้ชมนะครับ
การกุศล ร่วมงานการกุศลนะครับ
ชนะแล้วนะคะทำบุญหมดเลยลุงพลทำบุญหมดเลย
มีแต่ความสุขสนุกสนานและได้ออกกำลังกายด้วยนะครับผมนะครับ